แม่งเด็กไทยเก่งอ่ะแม่งเก่งจริงเก่งจริงๆเลยเด็กไทยเนี่ยแปดขวบสิบขวบสิบสองขวบสิบสี่ขวบสู้ได้ทุกทีมในโลกสามารถเป็นแชมป์โลกได้ด้วยผมว่านะเด็กๆอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เข้าใจว่าพอโตมาเลยสิบแปดมาเนี่ยไอ้พวกที่เราไปชนะมันเนี่ยมันก็โตมาพร้อมกับเรานี่แหละอายุเดียวกันพอเจอมันตอนยี่สิบทำไมเราสู้มันไม่ได้เลยตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจแต่พอผมผ่านเวลามาสิบปีเออผมเริ่มเข้าใจผมเด็กไทยเก่งเก่งเพราะว่าเราชนะเขาจริงๆอ่ะด้วยระบบที่เราโค้ชสั่งให้ขยับแบบนี้ส่งแบบนี้เป็น pattern คือ memory เข้าไปในสมองของเราเลยว่าแบ็กซ้ายจับบอลได้ต้องมองตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ส่งไปก่อน ซึ่งเด็กฝรั่งโค้ชมันไม่สอนแบบนี้โค้ชปล่อยให้เล่นเขามีความคิดเป็นของตัวเองเขาเลยสู้เราไม่ได้ในเรื่องระบบการเล่นวิธีการเล่นเราเลยชนะเขาได้แต่พอโตมามันมีความคิดเป็นอิสระมันกล้าเล่นมันกล้าเลี้ยงพอโตมาเขามาใส่พวกนี้ในช่วงเวลาที่มันถูกต้องจนถึงอายุยี่สิบมันพร้อมแล้วอ่ะมันมีทั้งความคิดที่มันเป็นไอเดียออกจากตัวมันเองแล้วก็ทักษะที่ดี